ไรเหรอ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีไม่ต้องสวัสดีเจ้าเอาแค่วัดนี้มีอะไรอยู่ก่อน
แค่กูอู้
แค่วัดนี้มีอะไร
แล้วก็ตีออกไป
โอเค วัดนี้มีไรเหรอ แบบนี้ พูดแบบนี้เลย
กลับดีๆสิ ฮัลโหล
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ จะอยู่ตรงบริเวณหน้าวัดคือส่วนแรกที่เราต้องมานะครับคือเราต้องมาซื้อดอกไม้ทางด้านหน้าวัดก่อนนะครับเพื่อไปบูชาพระบนวิหารนะครับหรือองค์หลวงพ่อตาหวานก่อนนะครับเราต้องไปซื้อดอกไม้กันเนาะ โอเคครับตอนนี้เราก็ซื้อนะครับตอนนี้ก็ซื้อดอกไม้นะคะโอ้น้องคอ ซื้อดอกไม้มาแล้ว
เราเข้าไปสักการะข้างในกัน
ใช่เราไปสักการะกันด้านในกันก่อนนะครับ
เอารองเท้า
ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน
ขึ้นไปข้างบนกันจ้ะ
ขึ้นบนกันนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ ไหว้พระองค์หลวงพ่อตาหวานเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาจุดต่อไปคือมาหาตรงที่พิธีขั้นต่อไปของเขาเลยนะ
เติมต้องจอง
เพื่อนๆก็จะมีธัญพืชใช่ไหมปัดเขามีธัญพืชแล้วก็ ธูป
เป็นธัญพืชบูชาพระพิฆเนศ
แล้วก็มีธูปมีเทียนเราซื้อเทียนเพิ่มใช่ไหมเทียนบูชาเทียนเหรอ อันนี้ชุดละ50เทียนอีก100เป็น150 บาท แล้วเขาก็จะให้ใบหนึ่งเลย ใบลำดับพิธีขั้นตอนที่เราจะต้องไหว้แบบข้อที่1ต้องไปยังไงต่อข้อ2ทำไงต่อประมาณนี้
แล้วก็คำถวายบูชาพระพิฆเนศ
เขาก็จะมีให้หมดเลยเนี่ย เขาบอกเลยข้อ1ข้อ2ข้อ3ยังไงต่อ ไปกันจ้า let's go ค่อยๆถือเด้อ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ในขั้นตอนนะครับ ที่เราต้องขึ้นไปแท็กซี่หูหนูนะครับ หรือเจ้ามูสิกะนะครับ ที่เป็นพาหนะของ พระพิฆเนศนะครับ ใช่ไหมปัด
ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเพื่อไปสักการะกัน
ตามไปเลยกันครับ ดูกันครับทุกคน และนี่คือบรรยากาศข้างในนะครับ ก็จะมีเสียงประกอบด้วยเนาะ มีเพลงประกอบอะไรประมาณนี้
ลืมแล้วก่อน ลืมสั่นกระดิ่ง แล้วเราก็จะไปกอดโอบเสาทองหลวงนะคะ
โอบกอด หลวง
ที่
ข้างพระ
อุโบสถตรงไหนอะ
ทางด้านนี้ใช่ปะ
น่าจะตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยทุกคน เขาบอกว่าไม่ต้องถอดรองเท้านะไก่
ร้อน โอเค
ไม่อยากจะบอก
เดินตามมาเลยครับเพื่อนๆ
อ้าว
ก็เขา
ตากล้องถอดรองเท้าเดินแล้วนะทุกคน
ตากล้องถอดรองเท้านะ
ไม่อย่างนี้เขาลองแท้อยู่หรอ
ไม่ถอดแล้ว
ไม่น่าจะถอดแล้วนะ
เด้
นะครับ ตอนนี้ ผมกับปัดก็กำลังจะมาตรงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ท่านใดที่กราบพระเรียบร้อยเราก็จะเข้ามาในซุ้มแห่งนี้กัน
บู ขอโชคขอลาภ ปิดทองพญาเต่าบุญโชคบุญลาภโอเคครับ
นะอันนี้เรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะมา อ๋อโอเคครับ ก็จะมีคาถาด้านบนนะครับตรงด้านบน
อ๋อเดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บเดียวพี่พ่อค้ากาแฟไปห้องน้ำครับ
และนะครับวันนี้เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพามาชมการสักการะบูชาการทัวร์เขาเรียกว่าไงทัวร์ใช่ไหม
ทัวร์วัดป่าแดด
เรามาทัวร์แบบมาทัวร์วัดมาทำบุญกันที่วัดป่าแดดที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ เราอิ่มบุญกันมากเลยนะวันนี้ปัด
ใช่ วันนี้เราอิ่มบุญกันมากได้ทำบุญแบบในหลากหลายรูปแบบมากเลย
โอ้โห หลายอย่างเลยเนาะทั้งแบบขึ้นบูชาลง องค์หลวงพ่อตาหวานเนาะบนวิหารเนาะแล้วก็มีบูชาพระพิฆเนศนะครับ
ใช่ บูชาพระพิฆเนศ
แล้วก็มี ที่เป็นบนอุโบสถเรียกว่าอะไร
ไปโอบเสาเอกเสาโท
อบเสาเอกเสาโทเป็นสิริมงคล แล้วก็มีเต่า
มีเต่า
เต่าเงินเต่าทองเหรอไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เต่าบุญโชคกับเต่าบุญลาภนะ
เต่า เงินแสนกับเงินล้านโอ้โห
ลา สุดยอดมากเลยทุกคน
ใช่ครับ นี่รู้สึกไงบ้างบัตรวันเนี้ย
โอ้ยวันนี้ประทับใจมากค่ะ แล้วก็
อิ่มบุญเนาะ
อิ่มบุญ อิ่มอกอิ่มใจ
โอ้โห จริงเลย
หน้าผ่องหน้าใส
หน้าใสเลยนะแบบอิ่มบุญรับโชค
ใช
รั่ บโชคปี2566เลย โอเคครับสำหรับครั้งหน้านะครับเราจะไปกันที่ไหนครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราของสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย